สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญนะอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวแบรนด์หรือสินค้าของเรามันจะถูกถ่ายทอด คนจะเห็นเห็นเพราะ แพคเกจจิ้งเห็นเพราะตัวกล่อง ถูกไหมตัดสินใจด้วยกล่องก่อน ดึงดูดด้วยกล่องก่อน ถ้ากล่องมันดูไม่ดีดูไม่สวย ไม่เข้าเนาะ <laughs> ไม่อยากซื้อนะครับ กล่องมีความสำคัญไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งสินค้าน่าดึงดูดเพราะกล่องผลิตภัณฑ์นะครับ กล่องเราโอเคหรือยัง อ่ากล่องเราโอเคหรือยังแพ็กเกจอย่างนี้เราโอเคหรือยัง อันนี้กล่องเราโอเคหรือยัง นะครับอ่าอันนี้กล่องโอเคหรือยัง ผมตอบไม่ได้นะ เพราะคนที่จะตอบได้คือลูกค้านะครับ แต่จะให้คอมเมนต์ก็เดี๋ยวไว้หลังไมค์คอมเมนต์กันได้นะครับ มีโอกาสเมื่อเร็วๆนี้สัก มกราครับ ไปไปทำเรื่องนี้เลยสองวันครับ ไปทำเรื่องของออกแบบดีไซน์กล่องให้กับที่ เชียงรายนะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ เครื่องเคลือบ เวียงกาหลง ไปออกแบบกล่องกันใหม่หมดเลย แล้วต้องดึงเอกลักษณ์ ดึงอัตลักษณ์ออกมาเพื่อ สื่อถึงกล่องด้วย ของข้างในอ่ะ ดูดีมีชาติตระกูลอยู่แล้วนะแต่พอไปเจอกล่องกลายเป็นว่า ของข้างใน drop เลยอ่ะ เออมันก็ต้องไปดีไซน์เรื่องพวกนี้ครับ มันต้องดึงออกมานะครับ กล่องไม่ใช่อะไรก็ได้นะ ต้องบอกก่อนอย่างนี้นะ ไม่ใช่อะไรก็ได้ ไม่ใช่ใครออกแบบก็ได้ มันต้องเป็นการผสมผสานครับ ระหว่าง ดี เอ็น เอ ของเจ้าของผลิตภัณฑ์ ร่วมกับนักออกแบบดีไซน์ บางทีเราก็บอกว่าเฮ้ยให้น้องเนี่ยมันออกน้องมันออกแบบเก่งน้องมันออกแบบให้หน่อย ระวังนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะได้ความคิดของคนออกแบบ แต่มันจะไม่โดนใจเรา และมันจะไม่โดนใจ ลูกค้า มันสิ่งที่ต้องทำคือต้องผสมผสานกันนะครับ อันนั้นไปทำเวิร์กช็อปกันสองวันเลยครับสุดท้ายก็ได้เป็นสินค้าได้เป็นตัวแพ็กเกจออกมาได้นะครับ ตัวแพ็กเกจครับต้องสื่อสารถึงความเป็นแบรนด์อย่างชัดเจน นะครับ ต้องส่งเสริมนะครับส่งเสริมแบรนด์ก็ตัวสินค้าไปด้วยกันนะครับสีและโลโก้ต้องมีความชัดเจนอยู่บนกล่องด้วยนะครับอมองเห็นตั้งแต่ครั้งแรกและก็สะดุดตานะครับต้องง่ายต่อการสื่อสารและก็ในการจะเพิ่มยอดขายนะครับ